สเต็กแม่บ้านก็ได้ที่สุกเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ สวัสดีเนาะค่ะเพื่อนๆทุกคนมาเข้าครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคือเก่าแล้วเนาะค่ะมื้อนี้ย่างเนื้อ สเต็กให้พ่อณลินเนาะค่ะเนาะ ย่างในเฮือนมื้อนี้ค่ะหน้าหนาวก็ย่างสเต็กในบ้านนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะรอให้ปุ่มนี่มันขึ้นสีเขียวก่อนเนาะค่ะเนาะยังทันได้อุ่นดีเดี๋ยวก็จะเอาเนื้อสเต็กลงย่างแล้วก็ไปหาดึงอัน กับข้าวกับน้ำ ที่จะเฮ็ดให้พ่อณลินกิน ต่อนะคะในตู้เย็นนี่ค่ะเฮ็ดหยังดี เฮ็ดหยังดีหวัดดีค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย คุณน่ะเสียงน้องณลินก็ได้เดี๋ยวปางขอเลือกกับข้าวก่อนเนาะค่ะว่าจะเฮ็ดหยังดี โอ้นี่ค่ะเฮ็ด เนี่ยค่ะ โลกีนี่เดี๋ยวปางขอโตดึงออกแป๊บนึงแต่ค่ะบรรยากาศพี่น้องค่ะ ถึงแลงมากับบ้านก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ลกลุงลังหาที่เดินบ่มีเลยได้พี่น้องหาหมองเดินบ่มีค่ะพี่น้องน้องณลินก็ได้เตรียม ของเล่นค่ะพี่น้องค่ะของเล่นแต่ยังทันเฮ็ดแล้วเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะก็จะเอาพวกชีสพวกในผักในต้นหมอกต้นไม้ลงในนี่เนาะค่ะเนาะนางก็ยังทันได้แล้วค่ะนางขึ้นไปเล่นบนบ้านกับพี่สาวก่อนค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็ขนมคุกกี้ค่ะพี่น้องค่ะช็อกโกแลตคุกกี้ของโปรด ของโปรดน้องณลินกับพ่อณลินค่ะพี่น้องค่ะส่วนแม่ปางบ่มักอีหลีค่ะพี่น้องบ่มักค่ะบ่แซ่บบ่แซ่บ นะพ่อณลินก็เก็บกวาดเฮือน ทั้งขยอกทั้งขยะประมาณนี้ค่ะเบิ่ง ตั้งแต่เช้าจนแลงน้องณลินก็เล่นจังซี่ล่ะค่ะสภาพบ้านก็ประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ นั่นนะ Hi honey
Hello.
พ่อณลินก็เก็บของเพราะว่าจะเอาขยะไปทงไปถิ่มเนาะมื้อนี้เป็นมื้อที่ต้องเอาทั้งขยะออกไปถิ่มค่ะคืนวันอาทิตย์ โอ้ยคืนวันอาทิตย์คืนวันพฤหัสแม่บ้านสับสนค่ะพี่น้องเฮ้ยเนาะยังทันได้ถึงเวลาแต่นางก็เก็บกวาด เสียงดังโคมข้ามโคมข้ามโคมข้ามข้างบนเนาะค่ะเดี๋ยวปางจะพาขึ้นไปเจาะเบิงเนาะค่ะว่าสองพี่น้องเขาเฮ็ดหยังกันอยู่ข้างบนเนาะค่ะเนาะ ข้างบนบ้านพูนล่ะค่ะปะตามแม่บ้านขึ้นไปค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะขึ้นมาบนบ้านเรียบร้อยสองเอื้อยน้องก็เล่นกันแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ
Mommy, come make a video.
Yeah, lovely. นี่คือห้องนอนเก่าของนางนั่นค่ะลูกสาวคนโตตอนนี้เพิ่นย้ายออกไปอยู่อพาร์ตเมนต์ค่ะเป็นห้องเล่นของน้องณลินค่ะพี่น้องค่ะ นั่นนะ สองเอื้อยน้องเพิ่นมาเจอกันก็เล่นแบบนี้แหละค่ะบังคับเอื้อยเล่นบ่แม่นหยังดอกค่ะ บังคับเอื้อยขึ้นมาเล่นข้างบนบ้านคักแฮง <laughs> เนี่ยแหละค่ะ เปิ้ล say hi.
Hello.
เอปโป say hi.
Hi, hi.
<laughs> สองเอื้อยน้อง เล่นกันแบบมีความสุขเวลาเอื้อยแวะมาเล่นนำนี่โอ้ยบังคับเขาดีขนาด หลังจากบังคับแม่ก็พ่อให้เล่นเวลาเอื้อยมานี่ก็บังคับพี่สาวต่อค่ะพี่น้องค่ะ ป้าป้าลงไปจอบกับข้าวกับน้ำต่อเนาะค่ะเนาะ Say bye everybody. คักแฮงสองเอื้อยน้อง ป้าป้าลงไปจอบเบิ่งกับข้าว ปางกำลังเฮ็ดกับข้าวไว้อยู่เนาะค่ะ สวนผัก สวนผักน้อยๆอยู่ในบ้านเนาะค่ะเนาะ พระเอก พระเอกหนังของแม่บ้าน นางเอกอยู่ข้างบนเนี่ยค่ะ คักบ่ เตาย่างแม่บ้านก็ได้แล้วเนาะค่ะเนาะเขียวเลยเดี๋ยวปางก็จะเอาสเต็กลงย่างเลยค่ะพี่น้อง โอ้ยควัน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 เปิดพัดลมแป๊บ เนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ ปิดฝาเตาเรียบร้อยค่ะ ย่างสเต็กแล้วก็ลวกบรอกโคลีแล้วก็ลวก ถั่วแขกแล้วก็ ปางก็จะ ต้มนี่เนาะค่ะ มันฝรั่งนี่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวปางจะเอามันฝรั่งออกมาต้มให้พ่อณลินค่ะ เนี่ยค่ะปลาโลกีเนาะค่ะเนาะมันก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะ มันฝรั่งบดอยู่ข้างในค่ะพี่น้องเดี๋ยวปางก็จะเอาไปต้มเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะอาหารอยู่ง่ายกินง่ายค่ะพี่น้องค่ะ ปางก็จะเอาลงไปต้มให้เพิ่นลอยโตขึ้นมาก็คือสุกเนาะค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็ น้ำปางก็ได้ต้มไว้ เนี่ยเนื้อสเต็กกำลังย่างอยู่ค่ะพี่น้องค่ะเนื้อสเต็กก็กำลังย่างแม่บ้านเปิดพัดลมเนาะค่ะเนาะแม่บ้านเปิดพัดลมข้างบนนี่ค่ะ ข้างบนเนี่ยเพราะว่า ควันย่างค่ะควันย่างมันจะ ออกมาแล้วจะเฮ็ดให้ อย่างล่ะอัน ดับเพลิงดับไฟหยังมันจะดังแป๊กแป๊กแป๊กเตือนเฮาเวลามีควันมีหยังอยู่ในบ้านแม่บ้านเป็นคนที่ตกใจง่ายมากมายเลยเด้พี่น้องค่ะ จะเป็นอยู่ข้างบนเนี่ยค่ะถ้ามี ไฟไหม้หรือควันไฟมันจะแจ้งเตือนเฮาทันทีมันก็จะฮ้องเสียงดังอย่างคักเลยแหละนี่ค่ะพี่น้องเฮาออกจากบ้านประมาณนี้เนาะค่ะเนาะถ้ามีควันหน่อยนึงแหละเอาเป็นต้องลองแล้วค่ะพี่น้องแป๊ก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 โอ้ย ปางย่านคัก ตกใจบ่แม่นย่านค่ะตกใจเวลาเฮา cooking อยู่ในนี่เนาะเวลาเฮาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำอยู่ในนี่นะคะถ้ามีไหม้มีควันขึ้นมาแต่เฮาบ่เปิดพัดลมนี่โอ้ยมีการเสียงฮ้องบางอย่างคักเลยค่ะพี่น้องค่ะแก๊กแก๊กแก๊กประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ ข้างหน้าเนื้อสเต็กแม่บ้านก็ได้ หอมห่วยๆจิ้นหนาเลย พ่อณลินกับน้องณลินค่ะพี่น้อง แม่บ้านก็ขอโตเฮ็ดกับข้าวแป๊บเนาะค่ะเนาะ ได้ที่ยังเนาะคือมาหอมแท้เนาะคือมาหอมแต่ยังทันได้ที่เลยเนี่ยเดี๋ยวกลับด้านสเต็กแป๊บเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ กลับด้านแล้วก็ประมาณนี้ละค่ะงามบองามบองามบอ เนี่ยค่ะพี่น้องค่ะปังก็ได้จัดเตรียมอาหารเสิร์ฟเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวปังก็จะเรียก ลูกๆกับพ่อบ้านมากินข้าวเลยเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะง่ายๆอยู่ง่ายกินง่ายเนาะค่ะเนาะ ไปกันเด้อค่ะเด้อเอิ้นพ่อบ้านมากินข้าวก่อนค่ะพี่น้องจ้าเบิ่งเอา สเต็กเป็นจังไดคะเป็นจังได อาหารอยู่ง่ายกินง่ายข้าวครัวเฮ็ดกินกับแม่บ้านเนาะค่ะเนาะแซ่บตลอดล่ะค่ะพี่น้อง สเต็กแม่บ้านก็ได้ที่สุกเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ สุกเรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะ ปลาโลกี้แม่บ้านก็ได้เอาลงไปต้มแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ลอยเพิ่นลอยโตขึ้นมาก็คือสุกเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้องอยู่ง่ายกินง่ายเนาะค่ะเนาะ แซ่บน้ำพร้อมค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของแม่บ้าน in USA นำเด้อค่ะเด้อเบิ่งแน่ห้วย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 เลยค่ะสเต็กค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บน้ำพ่อบ้านเด้อค่ะพี่น้องค่ะปางก็ได้ตัดเป็นชิ้นๆไว้เสิร์ฟเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะไปก่อนค่ะบ๊ายบายอย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปของแม่บ้านนำเด้อค่ะบายฮักทุกคู่ทุกคนคือเก่าละค่ะ
Everybody gonna stay up tonight and watch the ball?
มุมไผ่มุมมันกินแบบแซ่บค่ะพี่น้องโอ้ยแม่บ้านขอโตไปนั่งกินข้าวก่อนเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะขอโตไปนั่งกินข้าวก่อนค่ะ
No. No, I don't think so.